โอ้นกบิน <laughs> นกบิน
นกเอานาอาบาดนกลูก
บินนกบิน
นกบิน
บาดบ่เป็น
นกนกแบบสมัย นกถ้านกปฐมนี่เป็นที่ได้นกปฐม
ป้าในสามแสนวิว
ตามแฟนเลยครับ
เออ มันก็ลงในเก่ามือ
อันไหนเพลง
เร็ว
เพลงอัน บุญคุณเหนียวร้อยสามแสนวิวไหม
เออ
หลายก็เส้นทางไอ้หลายก็ซิงเกิลอีก
เอามันมวนเด้
บ่มันบ่คิดว่ามันสิมาดังเนาะลองไปตะโดนเรา
เพลงของพ่อมาดังเอามาลองใหม่ก็สิดังแน่ทุกเพลงอยู่เด้แม่ว่า
อะไรน่ะนกอะไรนั่น
นกปฐม
นกเหี่ยงก็เห็น
ทำไมปฐมนกเป็นเนี่ย
โอ้
นกไง
นกประถมนกมัธยมเลยบัดนี้
บาดนกบ่เป็นดี
ถ้าคนเขาก็วาดว่าเป็น
โอ้ no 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 เขาบอกว่า no เอา no เอาออกลูกเอาออกมาเอาออกมา
น้องน้องพีวิทเอาอันก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อ่าสิมัน นี่ดิคนก็ได้ โอ้คือเงา
เออโอ้นั่นเอง
คนแปดศอก
หน้าผีจัง
แปดศอกก็ละนี่พ่อ
วาดหน้าผีเด้อไหม
สามคนมีใครบ้างนี่
อ๋อแม่แตนวันที่หนึ่งห้ามตัดผมจะโอเค ได้ค่ะ
นี่
เอาเอาอย่าเหยียบลูกมันจะพังมันจะพังมันจะพัง no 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 ขั้นแขว
ฉันเขียว โอ้ no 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 ขอโทษเลยขอโทษพ่อก่อน
ขอโทษ
เจ็ดร้อยหกบาทครับ
เอาเงินอยู่หันเลย
ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษก่อนโอ้ไม่ได้ไม่ได้หนูหนูทำอะไรพ่อเมื่อกี้นี่ขอโทษก่อนลูกขอโทษก่อนขอโทษก่อน เออขอโทษอืม
ลิง
เออลิงลิงลิง
ขอโทษ
คนคั้นแขวกันเออพ่อโทษเออพ่อโทษโอ้ยพ่อ
เอาเอานี่อุ้มอุ้ม
โอ้ยคนนี้ก็โทษพ่อ บาย บายบาย เออ
ไปเที่ยวเหรอ เราลิงไปเที่ยวเหรอ
เอาออกลูกคายออกได้อยู่ค่ะอันนั้นเป็นหมักม่วงอันนั้นพลาสติกอ่าสองอันเข้าไป พอเพชรออกเพชร มาไม่แม่ซะมันอันนี้หน่อยจังสิ
โอเค
เก็บทิมเลยอันนี้น้อยเกินไปก็เก็บทิมอันอันเป็นตะย่านก็เก็บทิม
โอมมาเฟี้ยงนี่นึง
<laughs> พอเพชรนั่น มาเวียงอมให้หน่อย <laughs> มักอมไร เร็ว นะอาร์ตเดี๋ยวให้ เดี๋ยวเอาเราได้บัตร ไอทิศ ไอทิศเราเห็นแห้งใหญ่ให้พ่อพ่อที่ตับแตก เจ็บ เจ็บ
อย่ากัดพ่อแล้วพ่อตีดิ
เจ็บ เอามาอะไรลูก อุ๊ มามามาอ๋อ
ห้อยตีนไปเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เดี๋ยวหม่ำได้อาหารมาแล้วนั่นอาหารมาแล้วนั่นเดี๋ยวยายป้อนน่ะ
ห้อยตีนไปไหน
มีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลาไส้หมู เอาผมมาก๋วยเตี๋ยวเออ
อันนั้นยายป้อนยายป้อนนะคะ ยายป้อนนะคะโน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณดาวหนึ่งร้อยสิบดวงแล
คิดถึงไหม้
ว
คิดถึงไหม
เมื่อคืนนี่ไปส่งท้ายปีเก่าอยู่โน่นศิลาได้จ้า
คิดถึงไหม โน่ไม่พะนะแม่ รักไหม
แต่ว่ามันบ้านยังก่อนบ้านยังก่อน
รักไหม
บ้านยังเมื่อคืน
รักไหม
บ้านชาติ บ้านศาสตร์หรือบ้านชาติ บ้านศาสตร์ บ้านชาตินะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ก้มก็โอ้ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยทีเนี่ย
เก่งยังมาใส่คือแท้เลย
สาวเกาหลีเนาะ
เพิ่นบ่หลับเด้เมื่อคืนนี่เพิ่นนั่งรถมาเพิ่นมาหลับอยู่เลาะนี่
ก็งอนกับงาม
กะงอนกะงามมีพอวะ อ่า
ปากแหลมๆนี่
เอาเอาสวดสวดมนต์ให้พ่อฟังกันนะสวดมนต์แน่เอาสวดมนต์เอาเว้าไปพร้อมแน่
อะระหังสัมมา
นะโมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมพุทโธ ภะคะวะ
เว้าภาษาเก่าแม่พ่อเออเออพ่อ
โออะระหะโต
เออ เออนั่นล่ะสมัยเก่า
สาธุ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ เอาไหว้ไหว้กราบกราบเร็ว กราบลงเร็วกราบ
กราบกราบพ่อพระกราบลูกกราบ
กราบเอากราบ
นั่งดีๆนั่งงามๆนั่งงามๆเออนั่งลงดีๆ
เอามานั่งนั่งดิ นั่งนั่งดิ
อ่าอ่าวันใหม่แล้วเอาเอากราบ
เอาไหว้พระก่อน
โอ้ย เออจะกะจะเขียน
ครับ
<laughs>
โอ้
ขั้นเขียวกัน
กันแก้วเอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นนึง
ขั้นเขียว แม่มึงนี่ผู้นี่มันหยังเนาะบาดนี่
อีลิงสองตัว
พัด
โอ้ย
เออน่ะเอ
เพื่อนน่ะพ่อพ่อ้ใจ
ยขี้สร้างพี่น้องเอ้ยบาทนี่
เต่าไหม
โอ้น่ะ
อาจคือบาดเตางามแท้
ใส่
กัดกัดอ่านเลย
ใส่เต้าอัน
กัด
ยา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  บอกกัดบ่ได้ดิมันเอาม้วนโลดดิ
อืมอืม เอ้ยนั่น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 
เต่าไหม เต่าไหม
Happy New Year ทุกท่านค่ะ
แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้วเอาเอานี่เอาเอานี่เอา
น้องแฝดน่ารักมากค่ะ
อืมเออเออเอาเหรียญใต้เจ้าของมัน
เต่าไหมเต่าไหมเนี่ย
ไหนไหนไหนเต่านาอาร์ตเป็นไงอุ้ยเต่านาอาร์ตคือมีหัวสิฮะ เออแล้วใบนอนเอาเอาตะปูเอาให้เขาจับหน่อยเขาจับหน่อย เออ ร้อนเขาไม่สบายนะอาร์ตเออ ไม่สบาย จับดูเอ้ยหลังมือพ่อบ้างเนี่ยเออร้อนโอ้ยเอออันไหนทำใหม่ดิทำใหม่ดิตัวตัวร้อนทำยังไง โอ้ยไม่สบายนะอาร์ตไม่สบาย
ทำไงทำไง
เออให้ให้เศร้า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 เด้อเศร้าเศร้า
พีเขาเดี๋ยวมาจมว่าเนี่ย
อ่ะจบจบจบเลย
อันอันนี้อะไรนี่อะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไร
เออยังก่อนลูกตาเออเรียกร้องความสนใจที่ลูกข่อยก็ได้พูดนะพูดนะ
อันนี้เถา
พูดนะพูดนะ
อันนี้เถา
ลูกสาวข่อยสองคนพูดนะพูดนะอืม
สีอะไร สีส้ม
สีชมพู
สีเหลือง
อ๋ออะไรถามเจ้า เอออ่ะอ่ะตอบตอบนะอาตอบ โอ้ยไม่สบาย ไม่สบายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่สบาย โอ้ยนะอาร์ต
ขันแก้ว
จำเจ้าได้วะจำได้ ไม่สบาย เป็นไข้ พ่อไม่สบายไปดูพ่อไหมพี่พลอย คุณหมอพลอยไปดูพ่อหน่อย
สบายไปดูพ่อ
พ่อไม่สบาย ไปค้ำคิงกันเร็วค้ำคิงให้น้องแน่เร็วๆไปค้ำคิงให้อ้ายแน่ลุกลุกขึ้นนั่นนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่พ่อไม่สบาย
ถ่ายไหม
จับตรงนี้นี่ไงจับตรงนี้อีหล่าไปเห็ดแล้ว
พ่อไปกินก่อนเนอะพ่อไปกินก่อนเนอะ
เข่าแล้วจ้า
กินก๋วยเตี๋ยวไหมมัมมัมไหม
เอาให้หน่อยสักหน่อยนะคะ หนูจะป้อนน้อง
ข้าวผัดบ่อยสมตังไหม
โอ้โอเคยายจะป้อนข้าว
อ้ำอ้ำอ้ำ
คือร้อยวับบันนึง
ต้มเลือดหมูเขาเอิญพ่อไม่กินเลย
อ้ำอ้ำอ้ำดีไหม
โอ้พ่อโอ้ยพ่อมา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 โอเค นั่งลงนั่งอะไรกินไหมลูก อะไรนะ
บอกกิ
โอ้บ่กินบ่กินโอ้ไปนั่งโต๊ะได้บาทนี่กินบ่
บอกกิน
ขอลองมามากินกับยายลูกมา มากินกับยายลูกมาโอ้ยอร่อย
โอ้มาขอโทษ
หนูมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
เออขอขอ
ข้าวผัดข้าวผัดอร่อย
ข้าวผัดอร่อยพี่พลอยดูสิ
อร่อยจังเลย มาลูกมา มานั่งมา
บ่ค่อยหนาวบ่ได้คนกิ้งคนลุก
ไปนอนมานอนอยู่นี่ไปนอนมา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 นอน
มามานั่งมา
อยู่นี่มานอนนอนมานอน
รองเท้าก่อนนะลูกนะโอเค
กินข้าวก่อนค่ะ
กินรองเท้าก่อนโอ้คอคออ่ะจ้า
หอมจับเพิ่มหอมจับเพิ่มหอมบ่ถึงบ่ดังจุ๊บ
มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่หิวนมกิน หิวนมหลายก็ อืมหิวนมเราจะมากินข้าวบอก ตีบาดเดียวความเลยพาเขา
อ้ามอ้ามอ้าม
เออชัดเจนบ่
โน
ขาบังกล้อง
กิน
โอ้
โน่บ่กินมาเลย
ขาลุงวิทย์บังกล้องดากลุงวิทย์ถือกล้องเลยว่างั้น
กินน้ำยาป่ะ
อ่า
บ่กิน
อืม
กินแก้มหมู
แล้วมัน
กิน
สิ
ติดขวบมันติดขวบ
นมก่อน ยายสวยแล้วจะไปกินข้าวน้ำแม่น้ำลูกสาวแล้ว
บ่กิน
อันนี้ก็บริลูก
ติงติงติงดาริงดิงดิงติงติงติงดาริงดิงดิงติงติงติงดา
โอ๊ย กินหยัง ว่าง กินหยังเออ
เอา เอา เอา